ครับ สวัสดีครับ วันนี้ รถในสต็อกนะครับ กระบะตอนเดียวครับ TFR สีขาว ปี 95 ครับ คันนี้ เครื่อง 90 แรงเลยนะครับ คันนี้พวงมาลัย power ครับ คันนี้เครื่องดีวิ่งทางไกลได้เลย ความร้อนปกติครับ แอร์เย็นนะครับ คันนี้เย็นหนาวเลย สีสวยมากเลยนะครับ คันนี้สีเงางามทั้งคันเลย สีสวยจริงๆครับ ไม่มีตำหนิเลยครับ สีเต็มร้อยเลยครับ ใครหาใช้อยู่นะครับ คันนี้ ทำกินได้เลยครับ ตอนเดียวบรรทุกได้เยอะครับ แล้วคันนี้เครื่อง 2,500 ประหยัดน้ำมันด้วยครับ มังกรทองนี่ ประหยัดจริงๆครับ ราคาขายขอแจ้งเลยแล้วกันครับ ขายอยู่ที่ 79,000 บาทนะครับ ใครสนใจหรือ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมก็ติดต่อมาได้เลยนะครับ ครับ ขอบคุณครับ